ตำบลท่าฉนวนตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทมีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น สองพันเก้าสิบ ครัวเรือน จำนวนประชากร สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน แบ่งออกเป็น สิบ หมู่บ้าน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำบลท่าฉนวน ได้รับการคัดเลือก ให้เป็นพื้นที่เป้าหมาย ในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างทีมผู้นำยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงด้วย สำหรับผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลท่าฉนวนประกอบด้วยทีมผู้นำทั้งห้าท่าน นำโดยกำนันมานะจันผ่อง นางสาวชนภาแดงไผ่ ผู้นำอชหญิง นายสมชายนุ่มธนงเจ้าหน้าที่อบต.ท่าฉนวน นายบุญฤทธิ์สุขเสวีผู้นำหมู่บ้านศีลธรรม นายวิสิทธิ์กองแก้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง โดยได้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างครูขอณศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนสระบุรี จากนั้นขยายผลครูขอ สร้างทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลท่าฉนวนจำนวนสิบท่าน โดยได้จัดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการทีมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล เป็นการขับเคลื่อนการประชุมและจัดทำแผนพัฒนาตำบล ซึ่งมีการค้นหาปัญหาของชุมชน ค้นหาสาเหตุ ผลกระทบด้านลบด้านบวก และแนวทางการแก้ไขปัญหา จากนั้นเลือกวิธีการแก้ไขปัญหามาจัดทำแผนปฏิบัติการ โดยทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลท่าฉนวน โดยได้กำหนดปัญหาด้านรายได้ เป็นปัญหาลำดับแรกที่จะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน และวางแผนขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาร่วมกัน หลังจากการประชุมกำหนดปัญหาและวางแผนการพัฒนาแล้ว ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม โดยมีการส่งเสริมให้ประชาชน ในตำบลได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นการวางหลักฐานและปลูกจิตสำนึก ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัว การออมเงิน การจัดตั้งกลุ่มอาชีพ การคัดแยกขยะ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในตำบล การปฏิบัติตามหลักศาสนกิจ และกิจกรรมจิตอาสาต่างๆที่หมู่บ้านและตำบลได้จัดขึ้น นอกจากนี้ยังมีภาคีเครือข่ายการพัฒนา ร่วมกันขับเคลื่อน เป็นการสร้างความเข้มแข็งจากภายในตำบลร่วมกัน จากการขับเคลื่อนงานผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาตำบลท่าฉนวนจะเห็นได้ว่ากิจกรรมที่ตั้งเป้าหมายไว้ สามารถดำเนินการได้จริง ประสบผลสำเร็จ เกิดความภาคภูมิใจในการร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาไปสู่ความมั่นคง ท่าฉนวนปันรักปันสุข อาหารดี ทุนมี หนี้ลด ความมั่งคั่ง มีตลาดบึงกระทัดตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ มีกลุ่มอาชีพที่หลากหลาย มีกองทุนในชุมชนที่เข้มแข็ง ความยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ ร้านค้าขยะชุมชนตำบลท่าฉนวน มีศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน และศูนย์แบ่งปัน ตำบลท่าฉนวนเพื่อแบ่งปันให้กับคนในชุมชนภายใต้กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ตำบลท่าฉนวนได้ขับเคลื่อนกิจกรรม โดยมีหนึ่งเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนตำบลท่าฉนวน ชุมชนเข้มแข็งเกื้อกูลเศรษฐกิจฐานรากมั่งคั่ง อย่างยั่งยืน สอง บูรณาการแผนพัฒนาหมู่บ้าน สู่การพัฒนาตำบล บูรณาการความร่วมมือเจ็ดภาคีเครือข่ายการพัฒนา สาม ช่วงวัย วัยเด็กเยาวชนรู้รักหวงแหนสำนึกรักบ้านเกิด วัยผู้ใหญ่สร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงผู้นำจิตอาสา วัยผู้สูงอายุ มีปราชญ์ชุมชนอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่น สี่ ผลงานเด่น ศูนย์แบ่งปัน ตำบลท่าฉนวน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านท่าฉนวนหมู่ที่สอง กิจกรรม To be Number One หมู่ที่หนึ่ง ตลาดบึงกระทัดตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ การบริหารจัดการขยะ สาม อาร์ โปรแกรมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนขยะเป็นสินค้า ซึ่งผลการขับเคลื่อนกิจกรรมทั้งสี่ด้าน ทำให้ตำบลท่าฉนวนเป็นตำบลเข้มแข็งเกื้อกูลเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง อย่างยั่งยืน ตลอดไป
ท่าฉนวนตำบลเข้มแข็ง